ที่ดินแปลงสวยติดกับ Lotus อ่อนนุชทำเลดี แปลงนี้ไม่ควรพลาด สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจสุดๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในทำเลที่ดีมากๆเลยนะครับ นั่นก็คืออยู่ติดกับ Lotus อ่อนนุชนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางวานะครับ ขนาดที่ดินนะครับลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ และก็กว้างประมาณ สามสิบแปด เมตรนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเขาอยู่ติดกับ Lotus อ่อนนุชเลยนะครับ ซึ่งติดกับด้านหลังของ Lotus อ่อนนุชนะครับ โดย Lotus อ่อนนุชนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น BTS สถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชนะครับ และฝั่งตรงข้ามกับ Lotus นะครับ ก็จะมีห้างเซ็นจูรี่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ และนะครับตรง Lotus อ่อนนุชนะครับเขาก็จะมีซอยสุขุมวิท ห้าสิบ นะครับ ซึ่งซอยนี้นะครับสามารถขึ้นทางด่วนได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ในส่วนของที่ดินนะครับจะอยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นซอยที่ติดกับ Lotus อ่อนนุชอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับแปลงที่ดินนะครับ เข้าซอยมาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ก็จะเจอเซเว่นอยู่ทางขวามือนะครับ ซอยที่จะเลี้ยวเข้าแปลงที่ดินนะครับ ก็จะติดกับตรงเซเว่นอีเลฟเว่นตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าซอยนี้นะครับ มันก็จะตรงไปที่แปลงที่ดินเลยนะครับ โดยระยะทางจาก BTS อ่อนนุชนะครับ เมื่อถึงแปลงที่ดินนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ลักษณะโดยรวมของแปลงที่ดินพร้อมๆกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะลงทุนและนำไปพัฒนาต่อยอดนะครับ แปลงนี้ทำเลดีมากๆ และเหมาะกับการลงทุนสุดๆเลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม location และราคาอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สนใจยังไงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ